การเรียนรู้จากชุมชนสู่โรงเรียนสร้างรากแก้วให้กับท้องถิ่น โรงเรียนเวียงมอกวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่สนับสนุนในการอนุรักษ์ถิ่นเกิดของตนเอง พร้อมกับมีการบูรณาการเรียนการสอนเพื่อสอดแทรกวิถีชีวิตตามท้องถิ่นของนักเรียนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สู่สมรรถนะสำคัญผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และอีกหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวเวียงมอกและแม่มอก เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาการรักษาด้วยสมุนไพรไทย ที่มาและความสำคัญเป็นอย่างไรนั้นมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลย
เดิมทีก็คืออาจารย์จากมหาลัยมหิดลเจ้าได้เข้ามาลงพื้นที่เอ่อเพื่อเพื่อทำวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วได้พื้นที่ตำบลแม่มอกเป็นต้นแบบเจ้ามีการรวบรวมหมอเมืองมาและโดยคุณหมอชุมพลดวงดีวงศ์เป็นก็เป็นหัวหน้าอยู่อนามัยกลุ่มหนึ่งได้มาร่วมกันวิจัยร่วมใจสมุนไพรในตำบลแม่มอกหลักๆตอนนั้นที่นำไปวิจัยก็มีฟ้าทะลายโจรขมิ้นชันสองตัวยาหลักก็นำไปผลิตโดยใช้ชาวบ้านในตำบลแม่มอกเจ้าไปร่วมกันล้างหั่นตากบดโม่แล้วก็อัดแคปซูลต่อมาก็ได้ย้ายมาที่ตั้งปัจจุบันเจ้าใช้ตรงนี้โดยจัดตั้งเป็นชื่อสหกรณ์สมุนไพรตำบลแม่มอกเจ้าตั้งแต่จดทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งสมุนไพรหลักๆก็จะเป็นยาแคปซูลยาแคปซูลยาชงแล้วก็จะเป็นประเภทยาใช้ภายนอกอย่างยาใช้ที่เป็นแคปซูลก็จะมียาฟ้าทะลายโจรแคปซูลยาขมิ้นแคปซูลยามะระขี้นกแคปซูลส่วนยาชงก็จะมียาชงขิงยาชงชุมเทศเจ้าแล้วก็ถ้าเป็นยาที่ใช้ภายนอกก็จะเป็นลูกประคบยาพอกเข่ายาอบสมุนไพรเจ้าสำหรับช่วงโควิดก็ถือว่าเป็นเป็นขาขึ้นของทางสหกรณ์ค่ะเพราะว่าในสหกรณ์เราก็มีการทำยาฟ้าทะลายโจรแคปซูลขายอยู่แล้วขายเป็นเดิมอยู่แล้วค่ะซึ่งก็ใช้ในโรงพยาบาลแต่ว่าพอมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นก็ทำให้ฟ้าทะลายโจรที่มีอยู่บ่พอบ่เพียงพอต่อการขายตลาดหลักๆก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอสิบสามอำเภอในจังหวัดลำปางค่ะซึ่งหลักๆก็จะเป็นยาแคปซูลยาลูกประคบยาพอกเข่าค่ะฟ้าทะลายโจรนี่ส่วนมากคือเดิมทีเลยคุณหมอชุมพลเอาเอาเอาเมล็ดพันธุ์มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นซึ่งแกไปดูแล้วว่าเป็นพันธุ์ที่ว่ามีมีสารสำคัญเยอะก็เอามาให้สมาชิกชาวบ้านเอามาหว่านในพื้นที่ตั้งแต่นั้นมาก็ คือจะชาวบ้านจะไม่ได้ปลูกจะไม่ได้ปลูกเป็นแปลงๆแต่ว่าพอหว่านแล้วพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บแต่ถ้าถึงเวลาต่อปีต่อมาก็มันจะขึ้นเองตามธรรมชาติเลยเพราะว่าเมล็ดที่มันที่เก็บบ่หมดก็จะหล่นไปแล้วมันจะแพร่เร็วมาก จนตอนนี้ทุกบ้านนี่คือบ่มีการปลูกแต่ทุกบ้านจะมีต้นฟ้าทะลายโจรแล้วก็ถึงเวลาเป๊กก็จะดูจะดูแลแล้วถึงเวลาก็จะเก็บมาขายเองเพราะว่าถ้าปลูกแล้วถ้าปลูกแล้วเหมือนเหมือนช่วงก่อนจะมีหน่วยงานเอากล้าฟ้าจากที่อื่นมาให้มาลองปลูกในพื้นที่ ผลปรากฏว่าปลูกแล้วมันบ่ได้ผลมันจะบ่บ่งามก่อบ่ใหญ่เหมือนที่ว่า ของของดั้งเดิมค่ะ พอพอถึงฤดูประมาณเดือนกรกฎาถึงกันยาจะเป็นช่วงฟ้าทะลายโจรก็จะมีการประกาศรับซื้อจากสมาชิกซึ่งแต่ละปีก็จะมีการกำหนดราคาก่อนว่าปีนี้เราจะซื้อจากสมาชิกกิโลเท่าไหร่ก็ดูจากท้องตลาดตัวแต่ว่าถ้าท้องตลาดซื้อห้าบาทเราจะซื้อสิบบาท ค่ะเพราะว่าเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิกอีกทางหนึ่งค่ะ พอรับซื้อมาแล้วเราก็จะให้พนักงานจะมีพนักงานล้างหาตากอยู่ข้างหลังประมาณ ห้าหก คนซึ่งเป็นสมาชิกอยู่ก็จะเวียนกันมาวันละสามคน วันละสามคนก็เขาก็จะทำการ เด็ดก่อนค่ะเด็ดเด็ดคัดแยกต้นที่แข็งๆแล้วก็จะเด็ดออก ก็จะใช้แต่เฉพาะที่อ่อนๆกับส่วนใบ จากนั้นก็นำไปล้างล้างแล้วก็จะแช่ด่างทับทิมค่ะด่างทับทิมไว้จากนั้นก็ให้มันสะเด็ดน้ำก็จะเอาไปหั่น หั่นก็ประมาณสัก ประมาณเซนสองเซนค่ะแล้วก็จะนำไปตากซึ่งโรงตากของเรามีสองสองโรงจะใช้โรงตากสำหรับยากินภายในคือข้างล่างค่ะเป็นโรงตากพลังแสงอาทิตย์ใช่ค่ะถ้าถ้ามันจะรอให้แห้งก็ประมาณสองวันสามวันถ้าแดดค่ะจากนั้นก็จะให้จะมีพี่พนักงานเป็นฝ่ายเก็บ เก็บก็จะเอามาใส่ถุงใส่ถุงไว้สองชั้นแล้วก็จะมีการเขียนล็อตว่าฟ้าของเจ้าไหนค่ะซึ่งแต่ละถุงก็จะเก็บได้สองปี แล้วก็จะมีพี่อีกแผนกหนึ่งเป็นฝ่ายบดโม่บรรจุค่ะแล้วก็เอ่อลงลงบรรจุภัณฑ์ก็เขาก็จะเบิกเบิกจากที่ว่าถุงถุงของแห้งค่ะแล้วก็จะนำไปบดโม่ร่อนเพราะว่าโม่เสร็จแล้วต้องร่อนให้ได้ขนาดได้ขนาดที่ว่าละเอียดพอที่จะบรรจุแคปซูลค่ะแล้วก็จะนำไปใส่กระป๋องแล้วก็ติดฉลาก เพื่อเอาไว้ขายต่อไป
นอกเหนือทางกลุ่มสหกรณ์เกษตรสมุนไพรตำบลแม่มอกได้มีการทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรแล้วนั้น ก็ยังมีการอนุรักษ์และสืบทอดการทำน้ำพริกลาบที่มีรสชาติเฉพาะตัวจากรุ่นสู่รุ่น และกล้วยตากที่มีการพัฒนานวัตกรรมการตากโดยใช้โรงเรือนตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถดูแลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนของเรามีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น ในด้านการบูรณาการเพื่อเสริมความรู้ในและนอกห้องเรียนต่อไปอย่างมีคุณภาพ